คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สล็อตฝาแฝดนะครับ
สล็อตฝาแฝ ด
มาอยู่กับเราสองคนอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาเล่นกับเกมมาจองเวอีกแล้วเว้ย
เกมโปรด
อ่ะ ก็บอกแล้วว่าของจริงมาจองเวสองทุน หนึ่งพัน บาทคนละห้าร้อยเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย
มึงพูดดีๆไม่ได้เหรอ
<laughs> ก็ห้าร้อยเฮียสองคนอะเหมือนเดิมอะ
ห้าร้อยก็ไอ้ช่วงนี้ตอนแรกเล่น bet เล่นทุนเยอะนี่หว่าประมาณสองพันป่ะ
ก็ตอนนั้นมีไงเอาไปใช้หมดแล้วอะเป็นไงอะไอ้แม่เพเพห้ามึงอะ
โอ้มึงก็เล่นกับกูอ่ะ
เป็นไงล่ะเพห้า
โอ้โห
ล่าสุดที่บวกไปซื้อเพห้ามานะครับแสนสองเอาไปใช้มั่วซั่วตัวเหลงแล้วก็ให้แม่ไปด้วยนะ
ให้แม่เฮ้ยอย่างน้อยก็
โคตรเฟี้ยว
เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวตรงให้แม่เนี่ย
มันมันเท่ตรงนี้อ่ะน้องๆ
เออ
ก็เลยมาทำให้ดูว่าวันนี้ทุน หนึ่งพัน บาทนะสามารถจะทำกำไรได้หรือเปล่า
วันนี้จะเล่นสูตรอะไรอ่ะ หรือว่ามี
สุด
auto ป่ะ
ไม่วันนี้ กูเล่นดูสังเกตกูเล่นนะกูจะกดไม่ไม่นี่เลยแล้วกูจะเล่นแค่ bet สอง bet พอ
ทำไมมึงเล่นแค่สอง bet วะ
เพราะว่ากูจะทำให้ดูไงว่าเงิน หนึ่งพัน บาทสามารถ ทำกำไรได้หน่อๆเลยแล้วก็คือต้องเลิกนะเล่นได้แล้วก็ต้องเลิกห้ามอยู่ต่อนะ
คือเอ้ยไอเชี่ย free game ไอสัตว์
เอ้า
ไอเชี่ย
หันไปมองหน้าแป๊บเดียวเอง
งงเลย ไอ้เหี้ย
มาฮะฟรีเกมมาครับ
เอาล่ะ bet เท่าไหร่วะไม่ทันมอง
bet ห้าสิบ
เฮ้ย
บอกแล้วของจริง
มึงมึงเล่น bet เท่าไหร่เนี่ย
ตอนแรกสามสิบ สามสิบเสร็จขยับ bet มาเนี่ยเข้าโบนัสเลย
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง โอ้โหเพื่อน
สี่ร้อย มี combo ไปแถมให้สิบบาทวะ
เออไม่โหทุยเอาไปถือลูกอมยังไม่ได้เลย
ได้เยอะจัด
โอเคนะฮะทุกคนอู้ยช็อตนี้
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
สามห้าสิบครับเชื่อมมา
ขาแถวขาแถวสี่อะดิไม่งั้นนะเต็มหน้าเต็มแถวอะ
เออไม่เชื่อมอ่ะ บับมาเฮ้ยมาต่อว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหสองไม่มานะสองแถวหน้านะ
นิ่งจัดวายนิ่งจัด
สำหรับใครที่อยากจะเล่นที่เดียวกับเราสองคนนะครับผมก็เดี๋ยวปักหมุดไว้แล้วกัน
ปักหมุดไว้ให้อะ
เออใครที่จะเล่นก็เข้ามาได้เลย เดี๋ยวจะมีวิธีมามีสูตรเข้ามาบอกมาดูกันได้ในนี้เลยเพราะเราแตกแสนแล้วกูกล้าพูดเลย
ตลอด <laughs> แต่แตกแสนอะ
กูกล้าพูดเลยว่ากูแตกแสนแล้วใจถึงว่ะ
แค่ครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวพอเครียดครั้งสุดท้ายเลยไม่เอาไม่กล้าใจถึงขนาดนั้นละ
ไม่ถึงละ
พอ เฮียดีนะแม่งน้าแม่งมาถามกูอยู่เมื่อวานบอกว่า
ทำไมวะ
ได้ข่าวว่าแตกแสนเหรอแล้วมีตังค์เป็นแสนเลยเหรอบอกเปล่าใครบอก
แล้วเขาไม่ขอมึงไง
ฮะ
ขอขอมึงปะ
เขาก็มึงบอกไม่มีไม่ได้ไง
มึงก็ให้เขาเท่าไหร่
ไม่ให้ก็บอกกูไม่ได้มั่วข่าวมั่วเปล่า
อ๋อเออมึงก็บอกมึงก็ให้แค่นี้ก็บอก
แต่ที่ ไม่ให้กูไม่ให้หรอก
เออ
มอมอไซค์กูก็แต่งแต่งมอไซค์ดิ
เฮ้ยแต่น้าเขาอ่าน้าก็ดีกับมึงนะไม่ใช่เหรอ
ดีดีดีกูก็ไปเลี้ยงเขาแหละ
อืม
เลี้ยงกะหรี่เอ้ยไม่กะหรี่ปั๊บ
มึงนี่ตั้งแต่ไป
เออกะหรี่ปั๊บ
ต่างจังหวัดนี่ไปเที่ยวไปอะไรนะมึงใจแตกเลยนะ
ต้องมีบ้าง
อืม
อ่ะเลิกดีกว่าวะ
อีกนิดนึงแหมเหลือเหลือหนึ่งครั้งเองไม่ได้เหรอ
พอแล้วพอแล้ว ไม่เอาพอละสี่พันนี่ฮะสำหรับทุน
โอ้ย ให้แต่มัน
หนึ่งพัน บาทนะครับได้มา สี่พันมาแบบ
มันได้ไวจังวะ
เร่งรีบ
การเล่นเบสสูงนี่มันก็ดีอย่างนี้นะ
ใช่ก็เล่นแค่สอง bet เองสามสิบ ห้าสิบทุน หนึ่งพัน บาทถือว่าโอเค
อันนี้เล่นเวลาต้องบอกเพื่อนๆด้วยว่าเล่นในเวลาสามโมงเย็น
ใช่ เล่นตอนสามโมงนะครับ โอเคนะทุกคนก็ ใครที่จะเอาไปใช้ก็ใช้ได้นะสามสิบอัดมาแล้วก็มา bet ห้าสิบนะครับ
อืม
แล้วก็ได้แล้วก็เลิกนะถ้าอยู่ต่อหมดแน่นอนนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยละกันนะฮะ
ใจให้พวกเราด้วย
นะครับสำหรับคลิปหน้าจะมี คลิปอะไรไม่มีเกมอะไรมาบอกกันนะครับมีสูตรอะไรมาบอกกันก็อย่าลืมติดตามกันด้วยละกันนะสำหรับวันนี้ก็
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเย้เข้มึงวักเลยวะ